แม่ก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นเลยเห็นเงายืนรออยู่ตรงสะพานอ่ะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Brianna's Secret ค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โกดังร้างหนึ่งร้อยปี
โอ้ย
เราจะมาเล่าเรื่องผีโดยพี่ฝ้ายจะเป็นคนเล่าเพราะเรื่องนี้เกิดกับพี่ฝ้ายโดยตรง
เอา
และมีพยานด้วยบอกเลย
อ่ะ
เรื่องนี้มีพยานเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องกันเลยไหม
โอเคค่ะ
โอเคโอเคค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันหยุดเพื่อนพี่ฝ้ายอะมาหาที่บ้านก็มาชวนกันกินกินเหล้าใช่ไหมกินเหล้า กัน
ดิ้ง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 
เออ drink เออ
ดื่มสุดา
มันเหมือนจะเป็นเรื่องสนุกก็ดื่มตั้งแต่เช้ายันเย็น
โอ้
เพราะมันเป็นวันหยุดไง
อืมอืมอ่า
อืมก็กินกันไปเรื่อยๆสักพักก็เล่นโพสเฟสอะไรอย่างเงี้ย
โฟร์เฟส
เออโพสเฟสเออ
อ๋อ
เออ
โพสเฟสไปเพื่อนอีกคนก็คือเพื่อนในกลุ่มอ่ะก็เห็นก็เลยชวนกันออกมาที่ร้านอาหารข้างนอกเราก็ทำหน้าที่ขับรถมาเพราะเราไม่ได้ดื่มพอมาที่ร้านอาหารก็กินกันจนแบบว่าดึกมากแล้วพากันกลับระหว่างที่ทางกลับบ้านด้วยความที่พี่เป็นคนขับเพื่อนคนนี้เราไม่เคยไปบ้านเขานานแล้วเราก็เลยถามว่าจะให้ไปส่งที่ไหน ก็ที่เดิมอ่ะ
อืม
พี่ถามอยู่เนี่ยสามรอบที่เดิมอ่ะคือที่ไหน
อืม
เพื่อนก็บอกก็ที่เดิมอ่ะจนสุดท้ายด้วยความที่โมโหหักเลี้ยวรถกลับหมู่บ้าน เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เขาอะจอดอยู่ที่บ้านพี่
อ๋อ
แต่ด้วยความที่ว่าพอไปถึงที่บ้านเขาก็เหมือนกับว่าโอเคเราก็ถามว่าเฮ้ยส่างแล้วแน่นะนู่นนี่นั่นต่างคนก็ต่างออก
อืม
เพราะว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งอะมาด้วยมา
อ่า
มาสองคนแต่มารถคนละคันแต่ระหว่างทางที่กลับถึงบ้านอะสองคนเนี้ยทะเลาะกันในรถ
เอา
เออเหมือนทะเลาะกันคนนึงพูดไม่เข้าหูเป็นเพื่อนผู้ชายไงพูดไม่เข้าหูอะไรกันก็แบบต่อยตีกันจะตีกันอะแต่เราก็ห้ามแล้วก็ให้เคลียร์กันเรียบร้อยพอตอนระหว่างกลับอ่ะเห็นเหมือนกับกอดกันและดีกันและก็ขับกันออกไป
อืม
ไม่ถึงสิบนาที
เกิดอะไรขึ้น
พี่ฝ้ายเปลี่ยนเสื้อผ้ากำลังจะนอนเพื่อนที่ทะเลาะกันนะโทรเข้ามาบอกว่าในเอใช้ใช้นามสมมติว่าในเออะรถล้มอยู่กลางถนน เออตอนแรกไม่ได้บอกว่าอยู่กลางถนนแต่บอกว่ารถล้มพี่ก็คิดเอาแล้วสงสัยเมาแน่เลย
อืม
ขับรถไม่ไหวแล้วก็บอกแล้วนะว่าเออถามแล้วนะเราก็เลยรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปเอารถกระบะออกเพื่อที่จะขับไปยังไม่ถึงห้านาทีเพื่อนคนนี้โทรกลับมาอีกบอกว่า เอตายแล้วนะ
นะ
แค่นั้นแหละพี่บอกเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ พอพอไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นกลางสะพานจุดตรงนั้นคือเราเดินเราจอดรถแล้วเราลงไปคือรถปอติ๊กตึงอะมาแล้วเราเดินขึ้นไปบนสะพานด้วยความที่ใจหายวาบเพราะว่าเมื่อสิบนาทียังคุยกันอยู่
อ่า
ก็เลยเดินขึ้นขึ้นไปแล้วพี่ฝ้ายอะบอกเลยว่าเป็นคนกลัวมากเอาง่ายๆว่าตั้งแต่วันที่มันตายก็คือ เราไปเห็นศพสภาพศพไม่กล้ามองเลยเอาง่ายๆเราจะไม่พูดถึงจะข้ามไปเลย
อืม
ดำเนินเรื่องตำรวจญาติเยิดเขาก็มาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พอวันนั้นพี่ก็คือนัดกับพวกเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนจะไปเผาศพที่พิษณุโลกก็ไปนอนบ้านเพื่อนอีกคนนึงเพราะว่ารถจะมารับที่นั่นระหว่างนั้นก็คือไม่มีใครกล้านอนตัวพี่เองก็ไม่กล้าหลับเสียงหมาเห่า ทั้งซอย ตั้งแต่หัวค่ำยันจนตีห้าที่เราจะออกเดินทางหอนทั้งซอยแล้วหอนกันตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยอ่ะคือพี่ก็บอกพวกเพื่อนๆนะว่าเฮ้ยเข้ามาอยู่ในบ้านคือบางคนมันก็แบบห้าวไงความที่เป็นวัยรุ่นใช่ไหมตอนนั้นอะห้าวกัน พอหลังจากที่เราไปงานศพเผาศพอะไรเรียบร้อยแล้ว พี่ฝ้ายอะไม่กล้าเข้ามานอนที่บ้าน
อืม
พอด้วยความที่ว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนขี้เล่นแล้วเขาเคยพูดกับพี่ไงว่าถ้าเขาตายเขาจะมาหาพี่เป็นคนแรก ก็คือเอาง่ายๆว่าวันนั้นพี่ไม่กล้านอนเกือบเดือน ย้ายมานอนที่บ้านป้ามานอนที่บ้านป้าก็ไม่บอกใครนะมากับมากับแฟนเลยเอามานอนกันที่ห้องนอนอยู่ข้างล่างไม่บอกใครเช้ามานี่ค่ะ คนนี้ค่ะ
เคส
พี่เคสลงมาจ้า
บอกว่า
มาเล่าให้ฟังว่าหนูฝัน เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝ้ายอ่ะให้เคสเป็นคนเล่าเพราะเคสเป็นคนฝัน
อืม
แต่บอกเลยนะว่าเรื่องเนี้ยพี่ฝ้ายไม่ได้เป็นคนพูดเลย
ก็คือตอนนั้นหนูน่าจะเด็กเด็กเด็กๆอยู่เนาะหนูก็ลงมาหนูก็แบบบอกคือหนูเห็นพี่ฝ้ายในฝันด้วย
อ่า
คืออยู่ดีๆอ่ะก็เห็นว่า เพื่อนของพี่ฝ้ายอ่ะใส่เสื้อลายสก๊อต
อืม
แล้วก็ตอนนั้นใส่กางเกงอะไรหนูจำไม่ได้แล้วเพราะมันนานมากแล้ว
น่าจะเป็นกางเกงยีนคือเอาง่ายๆว่า
อืม
character ที่ที่เคสบอกมาตรงกับ เพื่อนพี่ฝ้าย
นั่นแหละแล้วเหมือนเขามานั่งอยู่ใช่ไหมนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวแล้วเขาก็ลุกมาแล้วเขาก็มากอดกับพี่ฝ้ายแล้วพี่ฝ้ายก็ร้องไห้
ใส่ พอเล่ามาแล้วแบบ คือวันนั้นเอาง่ายๆนะพอพี่เคสพูดมา พี่เงียบ นึกได้เลยว่าสิ่งที่เคสพูดอ่ะมันตรงทุกอย่างตั้งแต่เสื้อผ้าทรงผมเพราะบอกเลยว่าไปนอนบ้านบ้านป้าไม่เคยเล่าอะไรให้ใครฟัง
อืม
แล้วรู้เลยว่าเคสอะเป็นคนที่มีองค์ยิ่งทำให้พี่กลัว คือยิ่งกลัวหนัก ขนลุกอะตอนนั้นอะคือแบบหลับไม่ลงเป็นเดือนสองเดือน เพราะเราอะก็ไม่กล้ากลับบ้านด้วยเพราะกลัวมันมาหา เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีน้องคนนึงมาหาที่หน้าบ้านเหมือนกัน เป็นกรณีเดียวกันเลยพูดเล่นๆเตือนเฮ้ยอย่าไปดูนะ รถคงรถแข่งอะไม่นาน รถชนตาย
อ่ะ
สุดท้ายมันมาขับรถอยู่แถวบ้านได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แว่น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  อุ้ยไม่กล้ามองออกไปกลางคืนอะ จะบอกว่าเพื่อนคนนี้นะมาหาพี่ฝ้ายด้วยมาหาที่บ้าน
ฮะ
แต่ด้วยความที่เราไม่ได้นอนที่บ้านไงแม่ก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นเลยเห็นเงายืนรออยู่ตรงสะพานอ่ะ เราก็แบบเฮ้ยขนลุก ตอนนี้นะคะพี่ฝ้ายกับทุกคนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เรื่องนี้นะคะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ครับ
Brianna.